สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูต้นมะพร้าวนะครับ มะพร้าวที่มันจะตายนะครับผม มันพยายามที่จะออกรากนะครับ เพื่อที่ จะ ไม่ให้ตัวมันตายนะครับ เห็นไหมครับ คือพูดง่ายๆก็คือว่าปกติรากมันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แต่ทีนี้เจอไฟเผานะครับ ตอนไฟลามมาจากทุ่งตอนฤดูแล้งนะครับ ลามลามมานะครับ ชาวบ้านเขาจุดแล้วลามขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับ มันก็ลามเข้าไปที่ต้นมัน นะ ก็พอดีใช้น้ำมาน้ำจากบ่อน้ำมาลดก็ได้เห็นเห็นไหมรอยไฟนะครับ สุดยอดเลยว่า โอ้มันออกรากตรงนี้ ผมก็เลยคิดว่าถ้าหากว่าเราจะตอนมะพร้าวเนี่ยมันตอนได้นะเนี่ย ตอนมะพร้าวเคยเห็นเขาตอนแต่มะละกอนะครับ เราเคยตอนมะละกอกันนะครับ เนี่ยมะพร้าวนี่เคยคุยตลกตลกกันบอกว่า ตอนอะไรตอนมะพร้าวหรือตอน อะไร แต่ก่อนว่าตอนมะละกอก็คิดว่าเป็นไปไม่ได้ พวกเราก็ทำกันแล้วนะครับมะละกอ ทีนี้มาตอนมะพร้าวกันทีนี้เห็นไหมฮะ เผาหรือไม่ก็อาจจะตัดเขาเรียกตัดวงจรของการลำเลียงอาหารลำเลียงน้ำขึ้นไป มันก็จะพยายามเอารากนี่เนี่ยรากตัวนี้ยังเป็นๆอยู่ มีบางรากที่มันตายแล้วเพราะว่ามันฤดูแล้งนะครับเนี่ยฝนเพิ่งตกได้ประมาณ สองสามวันเนี่ยครับ มันก็มีความชื้นมันก็เลย รากออกมา มันจะไต่ไปในในในลำต้นมันนะครับ ข้างบนลำต้นนี่มันจะมีนกทำรังเจาะนกของขวัญอ่ะเจาะ โอ้โหมันยิ่งลำบากใหญ่เลยทีนี้มันก็เลยพยายามที่จะให้ตัวมัน รอดนะครับ มันก็เลยผลิตลูกมะพร้าวนะครับคอยดูนะเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมจะซูมให้ดู ดกเลยนะครับ ดกมากๆเลยมันมันผลิตลูกมะพร้าว เห็นไหมครับเดี๋ยวผมซูมเข้าไปดูนี่เห็นไหม ดกเลยนะครับ ปกติมันจะไม่ดกอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะออกมาตลอดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลดลงมาให้ดูนะ ตรงนี้ตรงกลางๆต้นเลยมันจะมีนกของขวัญเนี่ย เจาะและทำรังแล้วก็มีลูกด้วยนะเนี่ย <coughs> ตอนที่ผมมาก็แม่มันก็บินออกไปข้างนอก บินไปหา มันคงจะเจาะกินหนอนน่ะ น่าจะมีหนอนมะพร้าวไอ้พวกไอ้ด้วงมะพร้าวเนี่ยมันก็เจาะเข้าไปกินหนอน พอเจาะเข้าไปเจาะเข้ามา มันก็เลยมาทำรังอยู่ตรงนี้เลยนะครับ นะ เนี่ยผมก็ยังงงอยู่ว่าเออมันก็รอดทั้งมันเนาะ เนี่ยคอยดูฝนตกมาเนี่ยผมจะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะตอนฝนตก ว่ามันจะ ออกรากยาวไปถึงไปถึงดินเลยหรือเปล่า นะครับ รากที่อยู่ในโคนมันก็มีอยู่นะครับ แล้วก็มันก็จะเอารากเนี่ยดึงรากดึงดึงดึงลงไป มันจะรากไทรเลยล่ะเหมือนกับต้นไทรเลยล่ะนะ เนี่ย มันพยายามนะพยายามที่จะลงไปให้ได้ เพราะว่ามันจะเอาตัวเองให้ให้รอดนะครับ มันจะพยายามเอาตัวเองให้รอด นี่เขาบอกว่ามะพร้าว ผมก็ไม่เคยว่ามีใครทำตอนมะพร้าวหรือทำให้มะพร้าวออกรากอย่างนี้นะครับ มันเกิดจากธรรมชาติ ธรรมชาติทำให้เราได้เห็นสิ่งนี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นบันไดละเดี๋ยวขึ้นบันไดผมจะไปส่องดูรังนกนะครับ แต่ผมเห็นแม่มันบินไปบินมาหาอาหารให้ลูก แต่ผมไม่รู้ว่าผมจะขึ้นไปถึงหรือเปล่าบันไดไม่ไม่ค่อยสูงด้วย โอ้ผมว่าไม่น่าจะถึงหรอกเนี่ย สูงมากเลยเอ้ยเสียวๆเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเสียว สูงสูง โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว บันไดมันต่ำไป จับมือเดียวด้วย กลัวตก เดี๋ยวพลาด เดี๋ยวตกลงมาซวยนะครับ ไม่เอาดีกว่า เสียว อันตราย เดี๋ยวลงก่อนลงก่อนไม่ไหวแล้ว นี่นะครับคือธรรมชาติเขาสร้างมามันเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ถ้าในเมื่อเขาคิดว่าเขาคงจะไม่รอดใกล้จะตายเขาก็จะพยายามสู้ชีวิตนะครับ เหมือนกับคนเรานะครับ เราจะต้องสู้ชีวิตนะครับ ต้องสู้ฝ่าฟันไปให้ได้นะครับผม มีนี้ในสวนนะครับ ในสวนนี้นะครับ เอ่อผมขออนุญาตคุณตานะครับ เดินสำรวจดูนะครับ แกปลูกมะพร้าวเยอะเลย มีมะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ย มะม่วงน้ำดอกไม้ แล้วก็ส้มโอทับทิม อินทผลัม เพกาเตี้ยเนี่ยเพกาเตี้ยนะครับนี่มะพร้าวน้ำหอมนะครับ แล้วก็ อินทผลัมก็มีนะครับ น้อยนาก็มี โอ้ปลูกเยอะเลย แกปลูกเยอะมากเลยนะครับผมนี่อินทผลัมนะครับ น่าจะเป็นบาฮีนะ น่าจะเป็นบาฮีนะครับ นี่พวกไม้ยืนต้นนะครับ พวกยางยางนาอ่า ยางนาก็มีมะพร้าวน้ำหอมพันธุ์เตี้ยนะครับ นี่ส้มโอนะครับ โอ้มีเยอะเลยนะครับ มีผักกลุ่มก็มีเมื่อกี้เห็นต้นผักกลุ่มนะครับ อ๋อแกขุดเป็นร่องเป็นร่องอย่างนี้นี่เองนะครับ แล้วก็เอาน้ำลงนะครับ เอาน้ำลงเป็นเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งสองครั้งมั้ง เออเอาน้ำลงเดือนหนึ่งสองครั้งอ๋อมะพร้าวแกก็สวยอยู่นะครับ ก็ปีนี้ก็น่าจะได้กินมั้งแกบอกว่าปีที่แล้วก็ได้กินแต่ว่ามันลูกไม่ดกเท่าไหร่นะครับ ก็ปีแรกก็บอก ปีนี้น่าจะเป็นปีที่สองรอดูว่ามันจะ มันจะออกดกไหมแกบอก นี่มะนาวก็มี โอ้ มะนาวไรเม็ดหรือมะนาวมีเม็ดเนาะนี่ ช่วงนี้มะนาวแพงด้วยนี่ ไม่รู้มันถูกลงหรือยัง ไม้ยืนต้นก็มีเยอะเลยนะครับ เหมือนเป็นป่าเลยเนี่ย เป็นป่าทั้งป่ามะพร้าวป่าต้นไม้ยืนต้นปลูกแซมกันไปผสมผสานกันไป นี่นะครับ มีแก้วมังกรนะครับ แก้วมังกรด้วย โอ้ปลูกทุกอย่างเลยนะเนี่ย ถือว่ามาสวนมาฟาร์มตรงนี้เนี่ยของคุณตาเนี่ย คือมีครบจบกระบวนเลย มีทุกอย่างเลยนะครับผม โอ้โห โอ้มันขึ้นบนต้นต้นแดงอะเนี่ย มันขึ้นบนต้นไม้ต้นแดงต้นตะโกเนี่ยต้นแดงแล้วก็ต้นตะโก อ๋อมันขึ้นไปอย่างนี้เองมันก็เอารากมันแทงเข้าไปที่เปลือกไม้อันนี้ต้นแดงเนาะเออแกทำอย่างนี้ก็ดีนะ แกบอกว่าถ้าเวลามันออกดอกหรือออกลูกมันจะแดงมีแดงกับเหลือง เหมือนกับต้นไม้เอ่อต้นไม้ออกดอกแกบอกเหมือนต้นไม้ออกดอกเลยอะ แต่มันไม่ใช่ดอกต้นไม้มันเป็นเป็นดอกของแก้วมังกรแกบอก สวยมากเดี๋ยวแกบอกว่าถ้ามันออกดอกเดี๋ยวจะโทรให้ให้มาถ่ายอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะรอดูตอนที่มันออกดอกนะครับว่ามันจะสวยขนาดไหนนะครับ ทั้งออกดอกแล้วก็ทั้งมีลูกแกบอกว่ามันสวยเลยแกบอก อันนี้ก็อินทผลัมปลูกในริมริมบ่อนะครับ ในริมบ่อก็โอเค นะครับแกปลูกว่าแกปลูกทิ้งทิ้งแกไม่ได้ไม่ได้ปลูกเป็นอาชีพหรืออะไรแกปลูกว่าเผื่อได้กินแกบอก เออมาในนาในฟาร์มก็ได้กินทั้งเป็ดทั้งไก่ทั้งไข่ ทั้งอินทผลัมนะครับมะพร้าวโอ้ก็ปลูกแซมๆกันไปนะครับ ก็เป็นการ ก็เป็นการคิดดีนะครับเพราะว่าเป็นการคิดอ่าเขาเรียกว่าวางอนาคตที่ดีนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเราปลูกไว้ทุกอย่างเนี่ยไม่ใช่ว่าเข้ามาปลูกกล้วยก็กินกล้วยอย่างเดียวกล้วยก็มีนะครับแต่วันนี้ไม่รู้จะไปถึงต้นกล้วยไหมว่าจะไปถ่ายอยู่ คือแกบอกว่า เข้ามาไม่ใช่ว่าจะมีกล้วยอย่างเดียวมีมะพร้าวอย่างเดียว ปลูกทุกอย่างเลยนะครับ น้อยหนาชมพู่มะละกออะไรมีหมดเลย นะครับอินทผลัมนะครับทับทิมอ่าทับทิมก็มีนะครับ ไอ้เสาวรสอ่านี่กล้วยนะ มีกล้วยมะพร้าวมีต้นไผ่ก็มีนะ ไผ่ต้นไผ่พวกนี้นี่นี่แกบอกว่าแกปลูกไว้บางทีได้ได้ขายหน่อได้กินหน่อแล้วก็ ลำต้นมันถ้ามันแก่แกก็จะตัดไปเผาถ่านด้วยนะครับแกทำถ่านแบบหลุมนะครับ เนี่ยผม ขี่มอไซค์มามันมาเห็นกระท่อมก็เลยถ่ายปุ๊บก็มานั่งพักผ่อนเออบรรยากาศดีมากเลยเนี่ยเหมือนฝนจะตกด้วยนะครับเนี่ยมันฝนจะตกก็เลยมานั่งพักผ่อนตรงนี้แล้วก็ว่าสักหน่อยก็ว่าจะไปถ่ายต่อ นี่มีรูปในหลวงด้วยนะครับโอ้โหยอดเยี่ยมมาก ก็คงจะทำตาม ในหลวงนะครับพออยู่พอกินนะครับผม อ๋อนี่รูปครอบครัวนะครับ เห็นไหมครับมีต้นกล้วยมีอะไรเยอะแยะเลยนี่ อันนี้อะไรเนี่ย โอ้มีเยอะเลยครับ นี่มะพร้าว มีมันเบอรี่ด้วยต้นหม่อนหม่อนมันเบอรี่นะครับ อันนี้ต้นอะไรนี่ต้นมะยมอ๋อมะยมอารมณ์เป็นธรรมชาติดีมากเลยครับ เออก็ปลูกต้นไม้ประดับดอกไม้ประดับก็ก็โอเคในบรรยากาศนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นร่องน้ำนะครับเวลารดน้ำอะไรก็ แกมี submerse นะครับ แกจะเจาะน้ำบาดาลนะครับ สูบ submerse ขึ้นมานะครับ เดือนหนึ่งสองครั้งนะครับ สูบครั้งหนึ่งก็ได้สองอาทิตย์นะครับ ผมเนี่ยอินทผลัมนะเยอะเลยนะครับ ก็ทั้งมะพร้าวทั้งอินทผลัมนั่นแหละก็มีเยอะนะครับ ก็ได้กินด้วยได้ขายด้วยนะครับ ผมก็พออยู่พอกินนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ติดตามชมด้วยกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะไปตามตาก่อนแกไปเอาวัวอยู่